<coughs> ดูเมฆก่อนดีกว่า เมฆดูในไหนได้ เมฆเมฆเมฆ ครูส่งเมฆเข้าไปในกลุ่ม ตอนนี้นะ ในกลุ่มครูเล็ก Little Group อ่ะ กลุ่มเฟซอ่ะ ครูตัดคลิปแล้วก็ลงไปใส่เรื่อยๆเลย เด็กๆเข้าไปดูข้อมูลได้ อันไหนที่มันเกี่ยวกับบทเรียนหรือแบบมาเป็นคำตอบที่เราจะหาคำตอบในบทที่ครูให้ทำเนี่ย ครูก็จะมักจะแบบเอาไปใส่ไว้ อาจจะใส่ทันบ้างไม่ทันบ้างแต่หนูสามารถไปดูนะ เรื่องเมฆเนี่ยครูก็ใส่เอาไว้ เรื่องวัฏจักรน้ำครูก็ใส่เอาไว้ เมฆมีชื่อให้เรียกหลายชื่อ เมฆเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น3ระดับนะ เมฆชั้นต่ำ กลาง แล้วก็สูง มีชื่อเฉพาะตัว เมฆชั้นต่ำก็ปกติ cumulus stratus เมฆชั้นกลางจะมีคำว่า alto นำหน้า เมฆชั้นสูงจะมีคำว่า cirro นำหน้า แล้วก็ตามด้วยอะไรสักอย่างหนึ่งตามมาห้อยตามกันมาเมฆชั้นต่ำก็จะมี เมฆก้อน เมฆก้อนชื่อคิวมูลัส เมฆแผ่นที่อยู่ชั้นต่ำเรียกว่า stratus จำไว้แค่ง่ายๆว่าเฮ้ยเมฆมันมีเมฆก้อนเมฆแผ่น มีระดับต่ำกลางสูง ถ้าระดับกลางมีชื่อ alto นำหน้า ระดับสูงมีชื่อ cirro นำหน้า แต่สิ่งที่เราต้องรู้ครูคัดมาเลยนะ เมฆที่สูงที่สุดชื่อ cirrus cirrus เมฆสูงสุดมันจะเป็นเมฆขนนกเขาเรียกมีชื่อเมฆว่าเมฆขนนก ชื่อเล่นมันนะ ส่วนเมฆอื่นๆที่ต้องรู้ก็คือเมฆอะไรที่ทำให้เกิดฝนโปรย ฝนพรำ มันคือเมฆ stratus นะเป็นเมฆระดับต่ำนะ เมฆฝนทั้งหลายเนี่ยส่วนใหญ่เป็นเมฆระดับต่ำทั้งนั้นเลย เมฆ stratus ฝนโปรยฝนพรำเมฆคิวมูโลนิมบัสเป็นเมฆ ในแนวก่อตัวขึ้นในแนวสูงขึ้นไป อันนี้เป็นเมฆฝนฟ้าคะนอง นะฟ้าร้องฟ้าแลบนี่ฝนฟ้าคะนอง เราเรียกคิวมูโลนิมบัสเด็กๆก็จะได้ อันนี้เด็กๆก็จะได้กัน เมฆที่จะต้องรู้อีก cirrus นะเมฆ cirrus นี่เมฆขนนกเมฆขนนกคือเมฆ cirrus ชนิดของเมฆนะคะ ชนิดของเมฆเมฆที่ทำให้เกิดพระอาทิตย์ทรงกลดคือครูไม่มีรูปให้ดูเหรอเป็นไปได้เหรอ นี่นะคะ cirrostratus cirrostratus เป็นเมฆที่ทำให้เกิดพระอาทิตย์ทรงกลด เป็นเมฆระดับสูงจำเลยนะ cirrostratus เกิดพระอาทิตย์ทรงกลด nimbo เป็นเมฆฝน ฝนทำให้ฝนตกตกนานๆน่ะ nimbostratus คำว่า nimbo แล้วก็ nimbus เห็นไหมคะลูก อันนี้หนูเห็นคำว่าอะไรคะ เห็นคำว่า nimbus nimbus มันแปลว่าฝน คิวมูโลนิมบัสก็เลยเป็นฝนฟ้าคะนอง ฝนฟ้าคะนอง nimbo จริงๆครูเรียงไว้อย่างดีเลยนะแต่ว่าเวลาเปิดในนี้ทำไมมันเป็นแบบนี้หนูไปดูอีกทีจะได้ไม่สับสนนะ nimbo ก็แปลว่าฝนเหมือนกัน เพราะนั้นจำง่ายๆว่าเมฆฝน nimbo อยู่ข้างหน้า nimbus อยู่ด้านหลังชื่อข้างหน้าเป็นอะไรก็ได้เมฆก้อนเมฆผัน cumulonimbus nimbostratus นะอ่ะมันคือคำว่า nimbo nimbus มันแปลว่าฝน ก็จำไม่ได้แล้วกันต่อไปอีกสักนิดดูเรื่องของการเปลี่ยนที่อยู่ของวัฏจักรของน้ำอ่ะการน้ำเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนที่อยู่ได้อธิบายไว้ก่อนดูนะคะว่า เวลาน้ำแหล่งน้ำเนี่ย แหล่งน้ำในธรรมชาติมันมีเยอะมากเลยหนูเรียนตอนป.5 แม่น้ำ ก็คือน้ำในรูปแบบหนึ่งเมฆก็เป็นน้ำในรูปแบบหนึ่งธารน้ำแข็งก็เป็นน้ำในรูปแบบหนึ่งน้ำใต้ดินก็เป็นน้ำรูปแบบหนึ่งสัตว์ก็มีน้ำอยู่ในตัว มหาสมุทรก็มีน้ำอยู่แต่น้ำมันมีการ หมุนเวียน นะการที่น้ำหมุนเวียนเนี่ยเราต้องรู้ว่ามันจากที่หนึ่งไปที่หนึ่ง ไปได้ยังไง จากแม่น้ำที่เราเห็นไปเป็นเมฆหรือมหาสมุทรไปเป็นเมฆ อันนี้ง่ายเพราะอะไรเด็กๆรู้เลยว่าอ๋อก็น้ำมันร้อนแล้วมันระเหยไปเจอกับไอเย็นข้างบนก็ควบแน่นกลายเป็นละอองน้ำเล็กๆแล้วก็เป็นเมฆละอองน้ำรวมกันเป็นเมฆอ่ะก็รู้แล้วนะคะอันนี้ก็สามารถอธิบายได้จากเมฆไปเป็นธารน้ำแข็งเฮ้ยเป็นไปได้ยังไงอ๋อก็เขาบอกว่าธารน้ำแข็งแสดงว่ามันต้องเป็นประเทศที่หนาวเพราะฉะนั้นมันไม่ได้เกิดจากฝนแต่มันเกิดจากหิมะไอน้ำในอากาศเนี่ยจากไอกลายมาเป็นหิมะแสดงว่าจากสถานะของแก๊สกลายไปเป็นของแข็งมันคือการระเหิดกลับเนาะ ไอน้ำกลายไปเป็นหิมะ อยู่ในอากาศแล้วมันตกลงมาก็จะกลายเป็นธารน้ำแข็ง อันนี้ก็คือเฮ้ยจากเมฆไปเป็นธารไปเป็นน้ำในเมฆกลายเป็นน้ำในธารน้ำแข็งได้ยังไง ส่วนอันที่ต้องดูธารน้ำแข็งไปเป็นน้ำใต้ดินเกิดขึ้นได้ยังไงธารน้ำแข็งเกิดการหลอมเหลวแล้วไหลลงสู่ใต้ดิน น้ำใต้ดินไปเป็นแม่น้ำเกิดจากน้ำใต้ดินซึมนะเม็ดดินน่ะมันมีช่องว่างมันก็ซึมลงไปสู่ทางน้ำก็จะเป็นแม่น้ำได้ แม่น้ำไปสู่น้ำในสัตว์โดยการดื่มเป็นการทบทวนแล้วกันดูว่าขั้นตอนการเปลี่ยนที่อยู่ของน้ำเมฆ น้ำในก้อนเมฆไปเป็นน้ำในมหาสมุทรก็มันจะเป็นฝนตกลงมา เคลียร์ ส่วนตรงนี้นะครูก็จะไปหาสรุปมาให้หนู เพื่ออะไรบางคนที่แบบว่าฉันจะทำสรุปอ่ะ ครูเล็กจะหาข้อมูลมากองไว้อันไหนที่หนูแบบว่า ไม่อยากให้อ่านอย่างเดียวอ่ะอยากให้เขียนไปเลยมือตัวเองแล้วมันจะได้ คือเมื่อไหร่ก็ตามหนูผ่านสายตาหนูผ่านสมองการคิดแล้วผ่านการเขียนหนูมันจะฝังมันจะจำแม่น หยาดน้ำฟ้ามี3รูปแบบคือฝนหิมะแล้วก็ลูกเห็บ ส่วนหมอกน้ำค้างน้ำค้างแข็ง เหมยขาบแม่คะนิ้งพวกนี้ไม่ใช่หยาดน้ำฟ้าเพราะมันไม่ได้ตกมาจากฟ้านะมันก็จะมีสถานะแล้วก็จะมีวิธีการเกิดฝนนะคะมีให้ว่าฝนเกิดได้ยังไง หิมะเกิดได้ยังไงลูกเห็บเกิดได้ยังไงก็ไปดูมันแตกต่างกันว่าฝนเนี้ยก็เกิดจากเมฆนะคะมันมีขนาดใหญ่มีน้ำหนักเกินที่จะพยุงตัวไว้ก็ตกลงมาเกิดจากการที่ไอ้น้ำระเหยไปก่อนนะทุกอันน่ะไอ้น้ำอยู่ในอากาศทั้งนั้นเลยนะไอ้น้ำที่อยู่ข้างบนอากาศเนี่ยมันเกิดอะไรอ๋อมันรวมกันเป็นเมฆขนาดใหญ่แล้วก็ตกลงมาแต่ถ้าเป็นหิมะก็คือไอ้น้ำในอากาศนะมันระเหิดกลับ เป็นของแข็งอยู่ในรูปผลึกน้ำแข็งก็เลยเป็นหิมะแต่ถ้าเป็นลูกเห็บลูกเห็บคือหยดน้ำหรือน้ำที่อยู่ในก้อนเมฆน้ำในก้อนเมฆคิวมูโลนิมบัสเมฆที่ก่อตัวขึ้นในแนวสูง หยดน้ำมันถูกไหลวนพัดพัดขึ้นพัดลงพัดขึ้นพัดลงไม่ตกสักทีพัดขึ้นพัดลงจนทำให้มันพอกพูนมีความแข็งและสุดท้ายมันก็ตกลงมาเป็นลูกเห็บนะคะเนื่องจากการที่หมุนพัดขึ้นไปข้างบนเนี่ยข้างบนเนี่ยเย็นจัดน้ำก็เลยเป็นของแข็งนะคะอ่ะไปดูเรื่องเฉลยของเราต่อ อันนี้ก็จะตอบได้เลยนะว่าเมฆชนิดใดที่เรียกว่าเมฆฝนครูบอกว่าเมฆฝนมันต้องมีนิมโบ นิมบัส นี่ไงนิมโบ เมฆชนิดใดคือเมฆชั้นสูง ชั้นสูงก็ต้องมีคำว่านะจำตารางเมฆเอาไว้ ตรงกลางอันโต สูงเซโร เพราะฉะนั้น เป็นอีกหนึ่งอันที่ต้องจำใช่ไหมคะเด็กๆ <laughs> เรื่องชื่อเมฆชั้นเมฆต้องไปทำ สรุป เรื่องชื่อเมฆชั้นเมฆแล้วก็การเกิดฝนหิมะลูกเห็บ เมฆที่ทำให้ฝนตกหนักลมแรงเกิดพายุฝนฟ้าคะนองคือเมฆที่ก่อตัวขึ้นในแนวตั้งก็คิวมูโลนิมบัส ฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักมีฟ้าร้องฟ้าผ่านะคะวัฏจักรของน้ำเกิดจากอะไรเป็นสำคัญ ถามความกดดันของน้ำทำให้เกิดวัฏจักรน้ำเอามือกดน้ำเยอะๆแล้วจะทำให้กลายเป็นเมฆไหมไม่ใช่ <laughs> กิจกรรมของมนุษย์ มนุษย์ทำอะไรบ้างมนุษย์ทำโรงงานวัฏจักรน้ำไหม ไม่เนาะมนุษย์เลี้ยงสัตว์วัฏจักรน้ำไหมมนุษย์กินอาบดื่ม มีแต่เรื่องใช้น้ำเนาะ มนุษย์ที่จะทำให้เกิดน้ำออกจากตัวได้มีเรื่องเดียวคือการหายใจออก การหายใจออกนะคะเพราะฉะนั้นไม่ใช่ปัจจัยสำคัญ ไม่ใช่ปัจจัยสำคัญดวงอาทิตย์ถามว่าดวงอาทิตย์ทำให้เกิดน้ำได้ไหมน้ำระเหยเพราะว่าน้ำมันร้อนจากดวงอาทิตย์อันนี้ใช่สำคัญที่สุดด้วยถ้าไม่มีดวงอาทิตย์น้ำก็ไม่เกิดการระเหยพอไม่เกิดการระเหยก็ไม่มีน้ำอีกน้ำแห้งไปหมดเลยพอน้ำแห้งหมดพืชก็อยู่ไม่ได้พืชอยู่ไม่ได้สัตว์ก็อยู่ไม่ได้สิ่งมีชีวิตอยู่ไม่ได้ก็ตายหมดเลยนะไม่ใช่นะคะปรากฏการณ์ใดทำให้ทัศนวิสัยในการมองเห็นลดลง เมฆ มองฟ้าเราจะมองถนนน่ะเมฆก็ไม่เกี่ยวหมอกเราจะมองทางเจอหมอกเยอะๆมองไม่เห็นน่ะใช่ ฝนก็เกี่ยวนะแต่ถ้าถามว่าฝนกับหมอกเนี่ยมองไม่เห็นมากกว่า มองไม่เห็นทางมากกว่าฝนข้อที่9ข้อใดไม่จัดเป็นหยาดน้ำฟ้าที่มันตกมาจากเบื้องบนก็ตอบได้เลยว่าก็ต้องเป็นหมอก มีหมอกมีอะไรน้ำค้าง แล้วก็มีน้ำค้างแข็ง น้ำค้างแข็งมีชื่ออีกสองชื่อคือแม่ คะนิ้งกับเหมยขาด น้ำฝนที่ถูกลมพัดกลับขึ้นสู่บรรยากาศที่มีอุณหภูมิต่ำจนเป็นน้ำแข็งมันก็บอกแล้วฝนไกลฝนที่มันแข็งก็ต้องเรียกว่าลูกเห็บเรียบร้อยนะแล้วก็มีการทบทวน ให้ในส่วนที่ ครูยังไม่ได้สอนไปดูเรื่องบทชุดดีนะลูก เป็นชุดสุดท้ายของการทบทวน ข้อสอบที่ไม่ใช่ยากอ่ะทีนี้มาดูเรื่องของชุดดีเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของ การจำแนกสาร สถานะสาร เรื่องของไฟฟ้า จำแนกสารป.6 เนาะ สถานะสารป.5 ไฟฟ้าป.6 เทคโนโลยีอวกาศเนี่ยเด็กๆหนู ยังจำได้อยู่ใช่ไหมอันนี้เป็นเรื่องของน้ำนะวัฏจักรน้ำในโลกของเราเนี่ยเราบอกว่าแหล่งน้ำในโลกเนี่ย โลกมีน้ำ3ส่วนมีผืนดินเนี่ย1ส่วน น้ำบนโลก 100% นะเป็นน้ำที่เราใช้ไม่ได้หรือเรียกว่าน้ำเค็มเนี่ยสัก 97.5% นะคะเป็นก้อนน้ำแข็ง ก้อนน้ำแข็งก็ใช้ไม่ได้เนอะกับหิมะไอ้น้ำพวกนี้คือน้ำที่นำมาใช้ไม่ได้เลยก้อนน้ำแข็งกับหิมะใช้ไม่ได้น้ำทะเลใช้ได้ไหมก็แล้วแต่คุณนะคะส่วนน้ำจืดที่เราใช้ได้จริงๆมีอยู่แค่ 0.75% เอง 100มีอยู่ 0.75% นิดเดียวที่เราสามารถใช้ได้เขาบอกว่าน้ำบนโลกเราเนี่ยมีอยู่ทั้งหมดเนี่ย20 ขวดเต็มๆเป็นน้ำเค็มสัก19 ขวดครึ่ง เป็นน้ำแข็งเป็นภูเขาน้ำแข็งที่ไม่สามารถนำมาใช้ได้เนี่ยไอ้ครึ่งขวดที่เหลือเนี่ยนะคือน้ำจืดแต่ไอ้น้ำจืดที่เรามาใช้ไม่ได้เนี่ยขวดครึ่งลิตรเด็กๆรู้นะ500ลูกบาศก์500มิลลิลิตรเนี่ย350มิลลิลิตรเนี่ย มันจะเป็นน้ำจืดที่ใช้ไม่ได้ไอ้น้ำใต้ดินเนี่ย148มิลลิลิตรเพราะเรานำมาใช้ไม่ได้ทันทีเราต้องแบบสูบเราต้องสูบขึ้นมาจากข้างล่างส่วนน้ำที่อยู่ในแม่น้ำนะน้ำตก น้ำจืดที่ใช้ได้ทันทีเนี่ยมีอยู่แค่2มิลลิลิตรเองนะลูก นึกถึงหลอดสลิงอะหลอดสลิงอะเนาะ คือน้ำทั้งโลกอะมีน้ำจืดที่เราใช้ได้แค่2มิลลิลิตรอะนิดเดียว เพราะฉะนั้นน้ำสำคัญมากๆเลย น้ำผิวดิน น้ำที่เราใช้ได้จริงๆที่อยู่บนผิวดินมันมีน้อยน้ำที่สามารถใช้ได้ และเป็นน้ำจืดส่วนใหญ่จะอยู่ใต้ดิน น้ำเค็มเนี่ยมันเป็นน้ำที่ใช้ไม่ได้อะนะน้ำที่ใช้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องมีการอนุรักษ์น้ำนะคะอนุรักษ์น้ำเพราะน้ำเนี่ย มีความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องการเกษตรการประมงการขนการคมนาคม นะคะหรือมีประโยชน์ในเรื่องของการกินการใช้นะถ้าเราทำลายน้ำก็นี่เห็นไหมคะ การใช้น้ำแบบไม่คิดให้รอบคอบไม่มีการป้องกันดูแลรักษามันก็จะทำให้เกิดสภาวะมลพิษทางน้ำเกิดการแห้งแล้งนะความแห้งแล้งที่เกิดขึ้นจากมนุษย์ทั้งนั้นนะคะเพราะฉะนั้นวิธีการก็คือกักเก็บมีคือเขาบอกว่าถ้าเราอยากให้มีน้ำใช้ได้นานๆเนี่ยคุณต้องมีการขุดบ่อเพื่อเก็บน้ำฝนเก็บน้ำฝนอาจจะเก็บโดยรองน้ำสูงๆก็ได้ถ้าเป็นสมัยก่อนหรือเก็บน้ำเอาไว้ใช้เป็นน้ำจืดที่เราไว้ใช้ ก็ขุดบ่อ นะทำบ่อแบบ ตื้นแบบลึกแบบตื้นนะให้มีแบบเขาเรียกว่ามีการค่อยๆให้น้ำไหลจากที่สูงลงในที่ต่ำในที่ที่ของเรานะเพราะฉะนั้นในการขุดสมัยเนี้ยเขาจะเรียกว่าขุดหลายๆชั้นขุดแบบคลองลึกคลองตื้นนะแล้วก็เพื่อเอามาบริหารใช้ได้อย่างสะดวกมากขึ้น มีการจัดการแหล่งน้ำในชุมชน ทำน้ำบาดาลทำยังไงหรือแหล่งน้ำที่มีอยู่แล้วทำยังไงให้มันสะอาดวัชพืชทั้งหลายเนี่ยเราต้องจัดการนะต้องทำยังไงจัดการแบบไหนถึงจะดีฉีดยาลงไปเลยดีไหมนะ หรือการปลูกฝังให้ เราเนี่ยใช้น้ำอย่างประหยัดทุกบ้านทุกครอบครัว นะแม่อะไรแม่คืออะไรหมอกคืออะไรน้ำค้างคืออะไรนี่ชัดมากเลยนะ คือหนูต้องดูนิดนึงนะแม่กับหมอกมัน เหมือนกันยังไงและต่างกันยังไงเอาคำถามนี้ก่อน หนูคิดว่าแม่กับหมอกเหมือนกันยังไงครูค้นหา
มันเป็นไอน้ำ
มันเป็นไอน้ำใช่เลยมันคือไอน้ำด้วยกันทั้งคู่เลยสิ่งที่เหมือนกันคือมันเกิดจากการที่
ลักษณะการเกิดตะครุบ
ลักษณะการเกิด มันน่ะลักษณะการเกิดมันเกิดเหมือนกันเพียงแต่ว่าความต่างกันน่ะลักษณะการเกิดมันเกิดจากการที่
สถานที่
สถานที่ต่างกันยังไงคะ สถานที่ที่เกิดถ้าเป็นเมฆ
หมอกอยู่พื้นที่พื้นดิน เมฆอยู่บนฟ้าปะ
ที่ต่ำกับที่สูงนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะตอบเหมือนกันคือลักษณะการเกิดจากที่ ไอน้ำเนี่ยมันมีการนะคะควบแน่นกลายเป็นละอองนะไอ ที่มันลอยเนี่ย ไอร้อนๆควบแน่นกลายเป็นละอองน้ำเมื่อมันเจออากาศที่เย็นนะถ้ามันเป็นละอองน้ำอยู่ในระดับต่ำก็คือหมอกถ้าละอองน้ำอยู่ในระดับสูงรวมกันก็จะเป็นเมฆรู้ความแตกต่าง อันนี้คือการทดลองนะคะเขาบอกว่าไอน้ำร้อนนี่ก็คือในขวดเนี้ยมันจะใส่น้ำร้อนไว้แล้วด้านบนเนี่ยเขาจะฝาเนี่ยเขาจะใส่น้ำแข็งเอาไว้เพราะฉะนั้นฝาที่อยู่ข้างบนเนี่ยมันจะเย็นนะคะบอกไอน้ำร้อนถ้ามันไปกระทบกับ อุณหภูมิที่เย็นจัดมันจะเกิดการควบแน่นเป็นหยดน้ำเกิดเป็นฝนตกลงมา แต่วิธีการทดลองที่เราจะทำให้เราเห็นชัดๆได้จะต้อง เหนือพื้นดินหรือว่าในอากาศนี่ลูกมันจะต้อง มีฝุ่นมีควันคือเวลาหนูทดลองถ้าเราอยากจะทำให้เห็นชัดเจนนี่เขาจุดไม้ขีดเวลาจุดไม้ขีดลงใส่ลงไปปุ๊บมีควันเกิดขึ้นไหมคะ เกิดเนาะควันอันเนี้ย มันจะเป็นตัวละอองเล็กๆที่เป็นที่ยึดเกาะของไอนะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้เกิดไอน้ำได้เร็วขึ้น วิธีการ ทดลองและเห็นชัดเจนนะคะจุดธูปก็ได้จุดไม้ขีดก็ได้นี่ไงพอเปิดฝามาปุ๊บลอยขึ้นมาข้างบนเลยไอน้ำลอยขึ้นที่สูงนะคะ ละอองน้ำละอองน้ำลอยขึ้นที่สูงอันนี้ เกิดน้ำค้างกับน้ำค้างแข็งเมื่อกี้เกิดเมฆเนาะอันนี้เกิดเมื่อกี้เกิดเมฆเกิดหมอกอันนี้เกิดน้ำค้างกับน้ำค้างแข็ง ดูนะคะน้ำค้างจะเกิดได้เมื่ออุณหภูมิที่อยู่แถวพื้นดินเนี่ยมันถึงจุดต่ำถึงจุดเขาเรียกจุดน้ำค้าง มันจะสามารถเกิดน้ำค้างได้โดยที่ไอน้ำที่อยู่ในอากาศเนี่ยมันจะเกาะกับวัตถุที่เย็น แล้วเป็นหยดน้ำขึ้นมา ก็จะเป็นน้ำค้าง แต่ถ้าอุณหภูมิตอนนั้นมันต่ำมาก นะต่ำกว่า0 องศา มันก็จะเกาะที่วัตถุแล้วเป็นเกล็ดน้ำแข็งเราก็เลยเรียกว่าน้ำค้างแข็ง นี่คือความแตกต่าง โอเค อันนี้ถ้าหิมะเนี่ยหิมะเมื่อกี้เราก็บอกแล้วมันเกิดจากการระเหิดกลับจากสถานะแก๊สกลายมาเป็นของแข็งนะเราเรียกระเหิดกลับนะเกิดเป็นหิมะลูกเห็บลูกเห็บใหญ่มากตกใส่หัว นะตกใส่หัวเราแตกไหม8 นาทีเดี๋ยวค่อยกินไฟฟ้าเนี่ยมันจะต้องถ้าไฟฟ้าอย่างง่าย ต้องประกอบไปด้วยมันก็ต้องมีแหล่ง พลังงานนะคะก็เป็นพวกถ่านแบตเตอรี่กำเนิดไฟฟ้ามันจะมีแหล่งกำเนิดไฟฟ้าที่เป็นกระแสตรงกับกระแสสลับถ้าไฟฟ้ากระแสตรงคือเอามาใช้ได้เลยอ่ะก็เป็นพวกถ่านแล้วก็พวกแบตเตอรี่นะไฟฟ้ากระแสสลับก็ตามบ้านเราเป็นผลิตแหล่งผลิตมันจะเป็นพวกไดนาโมนะคะมีแหล่งไฟฟ้าแหล่งพลังงานเสร็จก็ต้องมีสายไฟเพื่อเชื่อมโยงนะ ให้มันไหลให้ไฟฟ้ามันไหลได้เราก็ต้องมีอุปกรณ์นะคะเพราะฉะนั้นวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายก็ต้องมี3อย่างนะมีถ่านมีสายไฟแล้วก็มีอุปกรณ์ไฟฟ้าอันนี้การต่อแบบนี้เราเรียกการต่อแบบอนุกรมนะคะ ต่อแบบอนุกรมนะคะก็จะ ดูก่อนความสว่างของการต่อแบบอนุกรมเนี่ยถ่านน้อยถ่านมากสว่างเท่ากันไหม ไม่เท่าเนอะถ้าจำนวนถ่านมากความสว่างก็จะมากขึ้นอันนี้คือการต่อหลอดไฟฟ้าอันนี้คือต่อหลอดไฟฟ้าเซลล์คืออะไรลูกเดี๋ยวก่อนเซลล์ไฟฟ้าคือถ่านอันนี้คือต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมเนอะนี่เห็นเปล่ามานี่สวิตช์ปิด ถ้าสวิตช์ปิดวงจรเปิดสวิตช์เปิดวงจรปิดอันนี้จำได้อยู่นะ แบบนี้สัญลักษณ์เนาะ สวิตช์เปิด สวิตช์หมายถึงว่าก็คือตัววงจรมันเปิดแล้วกันนะคำว่าสวิตช์ในทางวิทยาศาสตร์เขาหมายถึงตัววงจรถ้าสวิตช์เปิดก็คือไฟวงจรมันไม่ต่อก็จะเป็น ไฟดับสวิตช์ปิดไฟเปิด ภาพวงจรไฟฟ้าเด็กๆหนูต้องดูนะว่าเฮ้ยอันนี้ติดไหมติดเพราะอะไรวงจรมันเปิดอยู่ส่วนนี้ติดไหมติดอันนี้ติดไหมคะ มีหนึ่งมีสองอันนี้ติด อันนี้ติดไหม ติดอันนี้ติดไหมคะติดอันนี้ไม่ต้องมีสวิตช์อันนี้ติดไหมคะอันนี้ก็ติดค่ะ สัญลักษณ์ของนะคะสัญลักษณ์เนี่ยต้องจำให้ได้ เซลล์ไฟฟ้าแบตเตอรี่นะคะอันนี้มีกี่ถ่านกี่ก้อนเด็กๆถ่านกี่ก้อนเอ่ย นับเป็นคู่นะเวลาเราดูถ่านนะ นับเป็นคู่เด็กๆบอกคู่เรื่องนี้หนูชัวร์ คู่ที่หนึ่ง คู่ที่หนึ่งคู่ที่สองคู่ที่สามก็สามก้อน หลอดไฟสายไฟ ออดอันนี้คือสัญลักษณ์ออดนะออดไฟฟ้า โวลต์มิเตอร์ตัวต้านทานดูทบทวนกันไป อันนี้นะคะการต่อหลอดไฟต่ออนุกรม อันนี้การต่อหลอดแบบขนานนะคะ เขียนสัญลักษณ์เขียนรูปนะจำให้ดีนะรูปนี้อนุกรม รูปนี้ขนานอะไรขนานกันอ๋อไฟหลอดไฟขนานกัน อันนี้ต่ออนุกรม อันนี้ต่อขนานเพราะหลอดไฟขนานกัน ต่ออนุกรมดับหนึ่งดวงดับทั้งหมด ต่อแบบขนานดับดวงใดดวงหนึ่ง ดวงอื่นไม่เกี่ยวข้อง ส่วนอันนี้ต่ออนุกรม อันนี้ต่อขนาน ดูง่ายนะ ดูง่ายนะ ดูเป็นแล้ว ต่อฐานต่อฐานฐานเรียงกันเป็นแถวเดียวกันก็คือต่ออนุกรม นะก้อนหนึ่ง1.5 โวลต์สองก้อนก็3โวลต์ความต่างศักย์นะคะ ต่อแบบอนุกรมเนี่ยความต่างถ้าสองก้อนความต่างศักย์ก็จะสูง เพราะฉะนั้นไฟก็จะสว่างเยอะ แต่ถ้าต่อแบบขนาน เวลาเราคิดความต่างศักย์มันเหมือนคิดมันคิดแค่ก้อนเดียวลูก ไฟมันจะสว่างได้น้อยกว่านะ แต่ว่ามันจะอยู่ได้นานกว่า เข้าใจคำว่าอยู่ได้นานกว่าไหมเพราะว่าไฟที่มันออกมา มันออกมาค่อยๆออกค่อยๆออก ความต่างศักย์มันถึงจะสองก้อนที่เป็นขนานเนี่ย มันคือแค่ 1.5 โวลต์ ถ้าเราใช้แบบ อนุกรมสองก้อนกับขนานสองก้อนเนี่ย ไฟอนุกรมสว่างกว่า แต่ไฟขนานจะติดได้นานกว่า อันนี้ต่อหลอดอนุกรมนี้ต่อเซลล์ไฟฟ้าอนุกรมต้องดูดีๆว่า เวลาเราวงเนี่ย เวลาเราวงนะ ตรงนี้ต่อหลอดแบบอนุกรม อันนี้ต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมค่ะ เข้าใจค่ะ อันนี้ต่อหลอดแบบขนาน ต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบขนานภาพนี้ดีมาก ภาพนี้ดีมาก